กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTH Fishing นะครับผม วันนี้ผมก็มีเหยื่อใหม่มา เล่นนะครับผมเป็นนี่นะครับผม ซึ่ง สงสัยไหมครับว่าคลิปผมหายไปไหน แน่นอนครับผมตีขาดบ่อย มันก็เลยหายไป นี่นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้แล้วนะครับผม ในแอปส้ม กดมาได้ในราคา 17 บาทนะครับ จริงๆมันจะมีตัวเบ็ดตรงนี้อีกด้วยนะ นี่ด้วยนะ แต่ผมถอดมันออกนะผม ตัดสินใจซื้อตัวนี้มาก็เพราะพี่เซทิมนะครับผม ช่องนี้นะครับ ผมเห็นเขาเล่นตีกระดี่ตัวนี้นะครับผม อาจจะไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงครับ ลักษณะอย่างนี้เลยครับผมเขาถอดตัวเบ็ดตัวนี้ออก แล้วก็ตีตรงนี้แล้วก็ใส่แต่ตรงนี้ไว้นะครับ นอนครับ หมายดีของเรา อาจจะไม่เด็ดในคลิปครับผมแต่นอกคลิปนี่เด็ด เด็ดจัดเลยครับ เราจะมาเล่นแบบตกให้มันแบบ อยู่หน้าดินนะครับผมแล้วเราก็กอกลับมานะไอตัวขากดเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม แป๊บนึงนะครับมีลมผมไม่อยากตีนะเดี๋ยวฟู่ นี่รอนะครับ แดดมันก็อาจจะแบบแสบๆตาหน่อยนะ โอ้ยเห็นไหมทุกคน ผมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ เห็นไหมครับผมบอกแล้วหลังบ้านผมมันเถื่อนนะดูปลาแต่ละตัวมันขึ้น ดูเอาละกันนะครับผมทำไมผมถึงใช้เบ็ดตัวใหญ่นะ ไอเบ็ดคันใหญ่ ปลาบ้านผมนี่แบบ แตะหลักโลขึ้นนะครับผม โอ้ดูมันขึ้น นั่นเห็นไหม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  ช่อนแบบ ไซส์นี่แบบโหใหญ่จัดเลยทุกคน ผมต้องเอาให้ทุกคนดูให้ได้นะ จะพยายามนะผมจะกอมาเลยนะแต่กอช้าๆนะผม ขออนุญาตเปลี่ยน รูหน่อยนะครับ นี่นะ ผมใส่รูแรกนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรูหลังนะครับ อันนี้ ตีกดไปนะ ปลาตื่นหมด เม็ด ไม่รู้ว่าเม็ดปลาช่อนหรือเปล่านะ ไอตัวที่ขึ้นหรือเปล่านะทุกคนไม่รู้ ติดอะไรมาเนี่ย นู่นดูมันขึ้นดูมันขึ้น ทุกคนเห็นยังครับว่าบาร์หลังบ้านผมมัน ใหญ่แค่ไหน ไม่รู้ทำไมนะ วันนี้ก็อาจจะแห้วอีกตามเคยนะผมทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมนี่ครับ